สำหรับใครนะฮะที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะครับ ต้องดูคลิปนี้เลยนะครับ
ปลายประสาท
ปลายประสาทอักเสบ
เป็น อักเสบ เฮายางไปไหนบ่ค่อยได้ แต่ก่อนมันสิคล้ายๆคนพิการเด้
หลังแล้วล้าวลงสะโพกลงขา ขาชา กระดุกกระดิกไม่ได้เลย1 เดือนเต็มนะที่พี่เป็น คนไข้ติดเตียงเนี่ย4 วัน
4 วันเหรอที่กินไปอะนะ
ใช่ค่ะ ใช่ พี่เดินได้แบบ เดินได้แบบ
แบบไม่ปวดแบบเหมือนที่
ไม่ปวดเลย
แต่ก่อนนั่งไม่ได้หรอกแต่เดี๋ยวนี้นั่งได้ทั้งวันเพราะพูดตามความจริงนั่นนี่ไม่ได้เท็จไม่ได้อะไรเลย ศีลข้อสี่เนี่ย ไม่เสีย
ผมบอสธีรวินนะครับสำหรับใครนะฮะที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะครับ ต้องดูคลิปนี้เลยนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะเดินทางไปที่จังหวัดสระแก้วนะครับ เพราะว่าเมื่อประมาณเดือนที่แล้วเนี่ยผมได้รับการติดต่อเข้ามานะครับจากน้องท่านหนึ่งนะครับ ชื่อน้องพอลลี่นะครับ บอกว่าคุณพ่อของเขาเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทหลัง มีอาการปวดร้าวลงขา ผมก็เลยแนะนำวิธีการดูแลไปนะครับ พร้อมกับสารอาหารเฉพาะทางนะครับในการฟื้นฟู ซึ่งวันนี้นะครับครบประมาณ 1 เดือนละนะครับ เราจะมาติดตามอาการของคุณพ่อกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ พ่อมีอาการแบบไหนตอนแรกครับ
โอ้ตอนแรกกับมันก็ เฮายางไปไหนบ่ค่อยได้ดีนะ
อืมมัน
แบบว่าเฮาสิ ยางไปสมมุติว่าเฮาสิไปจัง วัดจังเสีย
อืม
เฮาไปบ่ฮอดแบบว่าเฮาต้องนั่งหลายเที่ยค่อยสิฮอด
อืมเดินเดินไป
มันเดินไปมันพอตอนมันตึงขาแล้วมันก้าวขาบ่ออก
เออแล้วพ่อเป็นมาโดนปันได
7 ปีแล้วมั้ง7 ปีแล้วแต่ว่าก็ไปหาหมอหมอกระดูก
7 ปี
แกปวดแกแล้วแกก็ปวดขาแกก็บอก ปวดหลังนี่นะปวดเอวนี่นะลุงไปหาขาขาแกชาแล้วแกจะยืนบ่ได้เลย ไปหาหมอที่หนึ่งก็ประมาณ 2,000 3,000 มันหายปวดแค่เวลากินยาเมื่อมันก็เป็นเหมือนเดิม
ก็ไข้พ่อสุเล่ามาบัดนี้ก็เฮ็ดงานหนักอีกเป็นอีก
เป็นอีก แล้วคุณหมอบอกว่าเป็นอะไรครับ
หมอว่ากระดูก ไขข้อเสื่อม
ตรงไหนฮะ
หัวเข่า
หัวเข่ากระดูกไขข้อเสื่อม แล้วที่มันมีอาการชานี่คุณหมอบอกว่าเป็นอะไรครับ
ปลายประสาท
ปลายประสาทอักเสบ
เป็น อักเสบ
อ๋อปลายประสาทอักเสบ
เขาจัดยามาให้กิน2 เทียบัดเทียนี่ขันบ่หายเขาสิพาเทียสามเขาจัดยามาให้อีกก็เลยเศร้า
เขาจะพา อ่า
เศร้ามาโดนก็หัวจะมาเริ่มเป็นอีกบัด
มาเป็นไม้นี่ได้จักปีละ
4 ปีแล้วมั้ง
อ๋อกลับมาเป็นไม้นี่อีก4 ปี
4 ปี 5 ปีละ
บัดนี้เป็นมาเป็นอีกครั้งหนึ่งนี่คือ กินยาบ่เซาแล้ว
บ่
โอ้เป็นอาการหนักแกก็ปวดอย่างรุนแรงแกไปไหนบ่ได้เลยทีแกบ่อยากเดินแกบ่อยากแกก็ปวดแกก็ว่าแกปวดเงี้ย แกบ่ร้องดอกแต่ว่าแกก็ว่าแกปวดไอ้เมียนี่ก็ด่าแกนะว่าที่ปวดอะไรนักหนาหมอก็พาไปหาเลยจนหมดทางไปแล้วก็ว่างี้เนาะ
ใช้ชีวิตลำบากว่ามันเป็นไง
มันก็เฮาสิไปไหนเฮาก็อยากยากนะ
มันก็คือเป็นสิ่งก็คือปวดน้ำขา
มันซ่า
ขาจนเดินบ่ได้เลย
เดินบ่ได้เลย
ไปน้ำมือน้ำอย่างเดียวครับเป็นบ่
เป็นกำบ่ได้แต่มันตึง
มันตึง
มันจะเก็บในคอมือ
ช่วงประมาณเดือนที่แล้วนี่ลูกสาวพ่อก็คือติดต่อมาทั้งผมเนาะ
ครับ
แล้วเพื่อนกลับมาปรึกษาผมก็ได้แนะนำให้เพื่อนเนี่ยเอาสารอาหารตัวหนึ่งมาให้พ่อกิน
ครับ
นะครับเพื่อนก็มีการแนะนำหรือว่าดูแลพ่อแบบไหนเนี่ย
ก็มาเอาตัวนี้มาให้กินนั่นแหละ
ครับ
อันนี้จากใจเลยนะว่าจากที่แบบด้วยความที่เป็นลูกอ่ะพ่อมีอาการแบบปวดจากอาการที่แบบหนักๆอ่ะ แล้วพ่อมีอาการแบบดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นอ่ะ มันรู้สึกว่าวันนี้เราโชคดีแล้ว ที่เราได้มีสารอาหารตัวนี้ให้พ่อ
อันนี้ล่ะกินมากกันไข้มากนี่นะ ว่าเป็นหยังจักเทียน
เหรอกินไปโดนมาไหนครับ
มันสองกระปุกไปแล้วจะกระโดนเติมอยู่ดอกมันก็ค่ายแบบว่าเฮาสิไปไหนเฮาก็คล่อง
เดินได้ เดินได้เลยเหรอ
เดินได้แบบว่า รองเท้าเฮาก็สิใส่จังซี่เฮาก็ใส่ได้ง่ายนะมันแบบว่าคือแต่ก่อนมันสิคล้ายๆคนพิการเด้
ตะกี้สวมรองเท้าบ่รู้เรื่อง
มันบ่รู้เรื่องมันซ่า
แล้วนี่พ่อเดินได้ไกลบ่
ได้
ซาบ่ตอนนี้ซา
บ่ซาหรอก
บ่ซาเลย
ก็ดีมากนี่เนี่ยย่างธรรมดาย่างจากบ้านมานี่บ่ได้เด้
เหรอ
ต้องนั่งก่อนเด้ค่อยสิมาอย่างว่า
ก็คือสรุปว่าคุณพ่อเนี่ย กินไปสุดหนึ่ง
กินตามนั่นแหละ
ก็คือหมดคู่นั่นอ่ะก็คือดีขึ้นเลย
ดี
จนเท่าปัจจุบันนี้นะ
เท่าทุกมือนี่
บ่เป็นเลยบ่ปวดบ่ซาบ่ยังน้ำขอกมือกับกำได้
กำได้
คือว่าให้พ่อเนี่ยฝากให้กำลังใจคน
ก็อยากให้มาลองเบิ่งตัวนี้บ่ที่พ่อกินมากนะถือว่าดีนะ
ดีใจ <laughs> ดีใจแล้วแกทำงานได้เนาะแกเด็ดเดินบดทรมานหรอกแกเวลาแกไปไหนแกไปสวนไป นาไปฉีดยาพักแบบนี้แกกันเดินได้ตลอดแกบ่ได้นั่งไง
โอเคนะครับก็เมื่อสักครู่เราก็ได้ฟังเรื่องราวที่คุณพ่อแบ่งปันไปแล้วนะครับสำหรับท่านใดเนี่ยที่มีอาการเป็นเหมือนที่คุณพ่อเป็นนะครับก็คือเป็นเรื่องราวของเป็นกระดูกทับเส้นนะครับเป็นเส้นประสาทอักเสบนะครับหรือว่าเป็นโรคเกี่ยวกับโรคข้อต่ออักเสบต่างๆนานานะครับใครก็ตามแต่ที่เราเป็นเองหรือว่าคุณพ่อคุณแม่คนที่เรารักเป็นอาการแบบนี้อยู่นะครับอยากจะได้รับคำปรึกษาก็สามารถทักเข้ามาได้
นี้มาติดตามอาการของพี่ท่านหนึ่งที่เคยเป็นถึงขนาดนอนติดเตียงนะครับเดินไม่ได้นะครับใช้ชีวิตลำบากมากวันนี้หลังจากที่ดูแลด้วยสารอาหารเฉพาะทางไปเพียงแค่1เดือนกับ4วันอาการดีขึ้นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ
ที่เป็นหนักๆจริงๆอ่ะคือปวดหลังแล้วร้าวลงสะโพกลงขา ขาชา กระดุกกระดิกไม่ได้เลย1 เดือนเต็มนะที่พี่เป็น คนไข้ติดเตียงเนี่ย พี่เดินไม่ได้
คานเลยนะ
คานเนี่ยพี่คานเนี่ยตามไม้พื้นบ้านเนี่ยพี่คานหนึ่งอยู่1 เดือน คือให้มา5 หลอดนวดจนหนังถลอกนะคะ ยังไม่หายชาขาเลยค่ะ เนี่ยให้ยานอนหลับมาเป็นกล่องนะคะนอนไม่ได้เลยหาหมอที่คลินิกเขาก็ฉีดยามาให้เข็มหนึ่งแต่ว่าพอหลังจากที่หาหมอฉีดยามาแล้ว1 ชั่วโมง ชั่วโมงต่อไปก็คือ
เป็นเหมือนเดิม
เหมือนเดิมท่าไหนก็ไม่ได้จะนอนท่านี้ก็ไม่ได้
คือมันปวดเหรอ
มันปวดตลอดเวลาเลยพี่ต้องกินยาแก้ปวดเนี่ยถึงวันละ 4-5 มื้อเลยนะกินวันแรก คุณเชนแนะนำแฟนพี่บอกว่าให้กินคู่กับยาแก้ปวดใช่ไหมคะ คืนนั้นอ่ะจะปวด อยู่ พอรู้สึกว่าเริ่มเบาแล้ว ก็ลดยาแก้ปวดลง
วันที่เท่าไหร่นะที่พี่วันบอกว่ากินแล้วดีขึ้นแล้วก็เดินได้แล้วไม่ปวดอ่ะ
สี่คืน4 วัน
4 วันเหรอ
ใช่ค่ะ
นะ
ใช่พี่เดินได้แบบ เดินได้แบบ
ไม่ปวด
ไม่ปวดเลย ไม่ปวดไม่ได้เป็นหน้ามาให้
เคยรู้จักกันมาก่อนไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนี่คือครั้งแรกของ
ครั้งแรกของการมาเจอกัน แต่ว่าอยากให้ทุกคนรู้ว่า มันดีขึ้นจริง แล้วก็ มันทำให้การใช้ชีวิตของเราอะ เหมือนปกติเกือบเต็ม 100%
พี่วันลองยืนให้ดูหน่อยว่าเดินได้จริงๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ
ไหนลองเดินให้ดู
เดินได้ค่ะ เดินได้มาก คล่องมากเลยค่ะ แล้วก็วิ่งได้ด้วยนะคะ พี่วันวิ่งออกกำลังกายอยู่
อ๋อตอนนี้วิ่งออกกำลังกายแล้วเหรอ
ใช่ หลังจากกิน4 วันอะ
4 วันเริ่มเดิน
4 วันเริ่มเดินได้
มันจะดูโอเวอร์ไปไหมว่าแบบอุ้ยเป็นติดเตียงมา1 เดือนแล้วก็กินไป4 วันมันเดินได้เลยเหรออะไร
อาจจะเป็นคนตัวเล็กด้วยร่างกายเราฟื้นฟูได้เร็วแต่ว่าพี่วันก็ ยังแบบไม่ยกของหนัก พี่กินชุดแล้วพี่เดินได้เนี่ยพี่กินยังไม่หมดชุดนะ พี่เดินได้ พี่เหมือนมีความรู้สึกว่า เราซื้อยา กินแล้วเราเดินได้อะในราคาเท่านี้มันซื้อความเจ็บปวดเราได้
หลวงตาอาการดีขึ้น แต่ก่อนนั่งไม่ได้หรอกแต่เดี๋ยวนี้นั่งได้ทั้งวันเพราะพูดตามความจริงนั่นนี่ไม่ได้เท็จไม่ได้อะไรเลย ศีลข้อ4เนี่ย ไม่เสีย หมอเขาบอกว่าเป็น เส้นประสาททับสันหลังอะไรเนี่ยนะเพราะว่าต้องผ่า จากกระดูกใหม่
ค่ะ
ตัวเองจะเป็นต่างๆก็เลยตัดสินใจไม่ผ่า ก็อยู่มาอยู่มาทำงานไม่ไหวมันหนักขึ้นหนักขึ้นมันปวดที่เอวแล้วก็ปวดลงไปสะโพกปวดลงไปที่ขา ก็จนมาเจอหลานขายยาชนิดนี้แหละ ที่แรกก็ไม่กล้าซื้อไม่กล้ากิน หลานก็มาถวายฟรีอะไรก็เลย ทดลองกินดูเผื่อ เป็นบุญเป็นวาสนาอะไรอาจจะได้เจอยาดีอาจจะได้หาย ก็กินบ้างไม่กินบ้างเป็น2 วันกินที3 วันกินทีนะแต่ก็ไปมาก็หมด พอกับชุดที่3นี่กินจะหมดแล้วแหละมารู้สึกว่าเดินเบาขึ้น เดินเบาขึ้นเหมือนเราเดินลง เนินลงอะไรก็เลยได้สั่งมากินอีก ชุดนี้เป็นชุดที่สี่ หลานก็เลยได้เอามาให้อย่าง100%อีกคิดว่าเป็น 90% ไปแล้วกันนะเพราะว่านั่งได้ทั้งวันเลย
อ๋อแต่ก่อนคือนั่งไม่ได้ใช่ไหมคะคุณตา
ก็ไม่ได้แต่ก่อนนั่งไม่ได้และ
อ๋อ นั่งนานไม่ได้
เดินรอบบ้านเนี่ยก็โลกจะถึงวัดไหมเนาะเนี่ย
<laughs>
แต่เดี๋ยวนี้ลืมไปเลยมาถึงวัดยังลืมเลยว่ามันอาการปวดเนี่ยแนะนำเหมือนกันแหละ ถ้ามีใครเป็นหรือว่าอาการหมอนรองทับกระดูกเนี่ยนะ ก็ลองกินดูนะอย่าอันนี้ไม่ได้ใช่ว่า ช่วยโฆษณามีรายได้อะไรนะคือ พูดไปตามความจริง